เราได้เนินเราได้เนิน
โอ้ยอย่างเยอะไอ้สัส
โอ้กูโดนข้างหน้าโคตร
ไอ้เหี้ยเราแทงอีโมกันอีกสัตว์
เฮ้ยเวเลโนมันไม่ล็อกนะพี่
ควายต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 าย เกอร์ควายโง่โง่มากตัวมึงไอ้เหี้ยตัวมึงไอ้สัสกระจอกมากเลยควายมากเลยควายยิ่งเบียร์เลยยิ่งเบียร์เลยยิ่งเบียร์โง่มากควายมากโง่มากควายมากเอ้ยแท็กผมไปแต่งเองนะแท็กไอ้รถหลุดอะตอนแรก มันไม่ได้
อ่อนมันก็คืออ่อนนะพูดเลยกู
โง่มากควายมากกระจอกมากควายมาก
ความจริงกระจ่างกูไม่
มันมาเพิ่มปะ เฮ้ยมันมาเพิ่มมันมาเพิ่มมันมาเพิ่มเฮ้ยมันมาเพิ่มพี่
เต็มกูได้หมดเฮดครับและอ่อนมันก็คืออ่อนนะพูดเลยพวกกูไม่ต้องเฟก
ตายตายหนึ่ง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 
โอ้โหกด
ตายแล้ว ตอนนี้ก็ไปเลย
เดี๋ยวปล่อยเล่นเลย
ตายควายเหี้ย
ใส่ชื่อเต็มๆพวกกูได้หมดเฮดครับ
DMH ทุกไฟพวกกูไม่เคยยอมทุกเกียรติยศที่ได้มาไม่ยอมสละแลกเงินทองแม้อีกกี่ป้ายที่กูต้องเจอแชมป์กี่องค์กรกูจะทลายทุกสิ่งที่กีดขวางทางบอลพวกกูเดินทางมา2 ปี
เหี้ยอะไรมึงสัตว์เหี้ย
พวกยอมที่กินกันไปตามสุขมีน้อยมีมากมีใจกูจะเชื่อไหม
ตายสัตว์โง่มากเลยตัวมึงไอ้เหี้ย
วันหนึ่งอ่อนมึงต้องอ่อนเหมือนเหล็กกล้าต้นโพที่มันสูงลมใส่พวกกูตายยังไงก็ไม่ยอมให้เด็ด
หมดแล้ว หมดแล้วผมแดงแล้วกรอบฟรีหนึ่งกรอบฟรีหนึ่ง กรอบฟรีหนึ่งกรอบฟรีหนึ่งฮ่า เหี้ยเหี้ยกรอบฟรีหนึ่งดิโง่ ควาย โง่ได้สัตว์เหี้ยตายสองกรอบฟรีกรอบฟรีสอง
กระจอกความจริงกระจ่างกูไม่ต้องเมคอัพของใจมึงก็เดินมาเช็คครับโลกความจริงพวกมึงเวกอัพ
ตายสัตว์
ใส่ชื่อเต็มๆพวกกูได้หมดเฮ
เหี้ย